สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิป ก็พามาชม งาน ไม้นะครับ โครงสร้างนี่ ทำจากเหล็กกล่องนะครับ แต่ว่าตัวที่นั่งแล้วก็แผ่นพนักพิงก็จะเป็นไม้ ป่าของไทยนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ เก้าอี้บาร์ทรงสูงสไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นเหล็ก ที่ เหลือจากใช้งานนะครับก็จะมี <coughs> รอยตำหนิบ้างนะครับแต่ก็เอามาทำให้มันดูดีมีความแข็งแรงนะครับมีความทนทานมากนะครับ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้ ป่าของไทยนั้นก็คือ ไม้ที่หาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนื้อก็เป็นเนื้อที่ปานกลางนะครับไม่แข็งมากแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป เอาไว้ตรงนี้ได้มานั้นเป็นไม้เก่านะครับ มาขัดทำใหม่ซึ่งเป็นไม้เก่า ความทนทานนั้นก็ ถือว่า ใช้ได้ดีนะครับโดยเฉพาะ ไม่สัมผัสกับดินมากนะครับ แต่มันก็ทิ้งไว้อยู่ในดินก็นานนะครับไม้ชนิดนี้นั่นก็คือไม้อารางนะครับไม้อาราง ซึ่งความทนทานถ้าต้นต้นที่มันอายุแก่ในที่มันก็มีความทนทานตามสภาพ ใช้งานได้คุ้มค่านะครับ แต่จะไปเทียบพวกไม้เนื้อแข็งที่ไปปักลงเสา ต้องการอายุสามสิบปี สี่สิบห้าสิบปีเป็นร้อยปีนั้น ก็ไม่เท่านั้นนะครับแต่ว่าสิบกว่าปีนี่ก็ถือว่ามีความทนทานนะครับไม้อาราง สำหรับไม้ที่ มีแก่นสารที่อายุแก่ๆนะครับ ก็ดู <coughs> เป็นธรรมชาตินะครับนี่ว่าทาเป็นเคลือบสีด้านสีโทนธรรมชาตินะครับ ก็ โครงสร้างต้องบอกว่าแข็งแรงนะครับเนื่องจากว่าผมทำเองผม มีความละเอียดนะครับมีการรู้ถึงเกี่ยวกับเหล็กไม้เองก็ดีมีแต่ มีแต่ ตำหนิทั้งนั้นนะครับเอามาทำ ออกแบบมาก็นั่งได้ ตัวดีนะครับสบาย <coughs> ไม่ใช่ว่าทำแล้ว มีแต่ความ สวยงามไม่ได้นะครับต้องมีความแข็งแรงแล้วก็การนั่งนั้นให้มันพอดีกับ ตรงที่ สันหลังที่มัน รับพอดีนะครับ ขานี่ก็ต้องได้ฉากไม่ขยับเขยื้อนนะครับ การยึดข้างล่างนี่ก็ มีน็อตยึด ออกแบบ ขึ้นอยู่กับคนทำนะครับเวลาจะทำอะไร ถ้าใส่ใจ มีความละเอียดทุกอย่างก็จะออกมา ได้ดีนะครับ นี่ก็ เป็นประโยชน์นะครับการใช้ประโยชน์จากไม้นะครับ ก็เอามาทำได้หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่เราจะออกแบบการทำยังไงนะครับมีประโยชน์หมด